สวัสดีนะคะ เรารีวิวคอตตอนสีขาวค่ะพี่ตัวนี้เป็นคอตตอนกระสอบเกาหลี หนึ่งร้อย กิโลนะคะ หนึ่งร้อย กิโลนี่เลยเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ กองนี้คือลูกค้าเปิดรีดค่ะ ลูกค้าเปิดให้รีดนะคะ เปิดกระสอบรอพร้อมรีดนะ หนึ่งร้อย กิโลจำนวนได้ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ตัวบวก แปดร้อยถึงเก้าร้อย ตัวบวก มาดูงานคร่าวๆกันพี่ ท่านใดสนใจรหัสนี้ ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งแค่ประมาณหลักสิบบาทพี่ ตัวไหนที่เป็นลายปักสวยๆ เห็นชัดใช่ไหม ลายปักสวยๆ พี่เอาไปแยกได้เลยนะ นี่พวกงานปักฉลุนะคะ ดูได้เลยพี่จ๋าไม่มีเปื้อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูขาวจั๊วๆกัน ขาวจั๊วๆนะ นี่จักกะแล้อะไรต่างๆ ไม่มีนะคะ ด่างๆเหลืองๆนี่ ปักฉลุพี่งานปักฉลุนะ สวยมาก สวยมากเลย อ่ะ ก่อนที่จะรีดนะคะ ก่อนที่จะรีด ท่านใดสนใจรหัสนี้มาเลย เฉลี่ยแค่หลักสิบบาทที่ถูกสวย แล้วคือขายได้ทุกตัวในกระสอบพี่งานเกาหลี งานเกาหลีนี่นะ มันจะไม่มีพวกงานแบบไซส์ใหญ่โอเวอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นไซส์แบบปกติทั่วไปพี่วัยรุ่นทั่วไปนะ แบรนด์มีอยู่แล้วพี่ Uniqlo จี ยู Zara เอช แอนด์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวดูด้านล่างบ้าง อุ้ยนี่นะ แอบกันอยู่ นั่น สวยงามมากเลยนี่ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง อุ้ย โอ้ยงาน deadstock ของใหม่พี่ป้ายห้อยเลยอ่ะ ดูดิ ป้ายห้อยเลย นี่ดูด้านด้านล่างนะคะ โอ้โห อ่ะ น่ารักมากพี่ แฟชั่นเกาหลีค่ะ แฟชั่นเกาหลีนะ นี่พี่ดูนะ สวยมากเลยค่ะ ตัวนี้อะไรอ่ะนี่ซาร่า ซาร่า เนี่ยดู ปักสวยๆอ่ะ ดูดิ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ โอ้ย ตัวไหนก็สวยดูดิพี่ เห็นชัดไหมพลอย
ชัดชัด
ลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้ทางร้านรีดพี่แจ้งได้เลยนะคะ ค่าบริการเล็กน้อย พี่ไม่เสียเวลาในการทำผ้า ไม่เสียเวลาในการทำของนะ ไปถึงพี่ก็ขึ้นขายได้เลยค่ะ งาน deadstock ค่ะ โอ้ยลายนี่เยอะอ่ะ ฉลุอ่ะ นี่นี่ด้านล่างด้านล่าง โอ้โห ขอด้านล่างอีก โอ้ยตัวไหนมาก็สวยอ่ะ นี่เฉลี่ยแค่ตัวสิบบาทพี่ถูกมากเลย นี่ ถูกมากเลยนะพี่ดูเลย ตัวไหนก็สวยพี่จ๋าดู พี่เอาไปแยกเอานะ เพราะต้นทุนในกระสอบอ่ะมันเท่ากันทุกตัว อยู่ที่ลูกค้า คัดแยกขาย แล้วคือพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์อะไรอย่างงี้นะ เนี่ยไซส์วัยรุ่นทั่วไปเลยพี่ ไซส์ทั่วไปบ้านเราเลยค่ะ ไซส์ทั่วไปบ้านเราเลย กระสอบหนึ่งร้อยกิโลพี่สุดๆ เอ็ม เอ็น จี โอ้โห เอ็ม เอ็น จี นี่ สุดยอด ติดกระดุมนะคะ สวยงามมาก โอ้โห ดูดิ น่ารักมาก ผ้าแบบไม่มีเปื้อนเลยนะ วาย ซี คุณภาพอันดับหนึ่งที่ Made in Korea ค่ะ กระสอบนะคะ นำเข้าจากเกาหลี นำเข้าจากเกาหลีค่ะ ส่งตรงจากเกาหลีมาเลยพี่ ไม่ผ่านคนกลางนะ ดูงานแต่ละตัว สวยมากเลยอ่ะ โอ้ย เด็ก อื้อหือ ขอด้านล่างอีกสักนิดนึงนะ โอ้ยหยิบตัวไหนมาก็สวย ไม่ได้เปิดรีวิวเลยพี่ ตู้มารอบที่แล้วก็ไม่ได้เปิดค่ะ รอบนี้ดีใจมากเลยอ่ะ ลูกค้าเปิดให้รีดอ่ะ ได้มารีวิวคร่าวๆให้พี่ได้ชมกันน่ะ เนี่ยพี่ดูนะ งานคือแบบจักรแล้ไม่มีเหลืองคออะไรอย่างเงี้ย ดีมากเลยค่ะ ดีมากเลยนะ เดี๋ยวขอด้านล่างอีก โอ้ย ตัวไหนมาก็ชอบ มันดิ อือหือ ขออีกหน่อย ขออีกหน่อย ไม่หน่อยแล้วเนี่ย หลายหน่อยแล้วเนี่ย โอ้ยดูดิ นี่คือยังไม่ได้ติดกระดุมนะคะ เดี๋ยวต้องจัดการให้เสร็จก่อน เพราะว่าเราจะติดกระดุมให้เรียบร้อยก่อนที่จะรีดนะ Uniqlo นี่ได้เยอะเลยอ่ะ Uniqlo อ่ะ โอ้ยเอาด้านล่างอีกนิดนึงนะ ยังไงก็ชอบอ่ะดูดิโอ้ย นี่แค่ฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ดูเลยนะ แค่ฝั่งนี้เองนะพี่ ฝั่งนู้นไม่ได้ดูนะ จำนวนได้เยอะมากค่ะพี่หา จำนวนได้เยอะมาก คือเฉลี่ยแค่ตัวหนึ่งประมาณสิบบาทเองพี่ เนี่ยพี่ดูดิ ขายได้ทุกตัวค่ะ เพราะตัวนี้เป็นกระสอบเบอร์หนึ่งพี่ เบอร์หนึ่งเกรด A ค่ะ เบอร์หนึ่งเกรด A ข้างนู้นยังไม่ได้ดูเลย โอ้ยดูดิ อือหือ ยังยังยังไม่พอ ยังไม่พอ โอ้ยดูดิ ดูดิ โอ้โห ยังยังเออลืมแจ้งลูกค้านะคะ ตรงนี้กระสอบรหัสนี้นะ เอ่อผ้าคอตตอนผสมลินินนะพี่นะ คอตตอนผสมลินินนะ นี่ คอตตอนผสมลินินนะคะ ดูแล้วเผินๆเนี่ยเหมือนลินินจะเยอะเลยนะ แต่ก็สัดส่วนก็น่าจะพอประมาณนะครึ่งๆอ่ะ เนี่ยพี่ผ้าลินินนะคะ คอตตอนผสมลินินนะคะ คุ้มค่ะ เฉลี่ยตัวสิบบาทเองพี่ โอ้ย หยิบตัวไหนมาก็ชอบอ่ะดูดิ เอาละ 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 ว่าจะแป๊บเดียวอ่ะสั้น โอ้ยดูดิ รื้อตรงไหนมาก็สวยพี่ สวยมากเลย พี่ออยเอามา รอบๆใกล้ๆลูกค้า อื้อหือ สวยไปหมดเลยอ่ะ พี่ดูกันใกล้ๆเลยนะว่างานเนี่ยแบบ คือ จักรแล้ไม่เหลืองคอไม่เหลืองเลยพี่ อื้อหือ เนี่ยรีดมาก็สวยแล้วเนี่ย รีดมาก็สวยแล้วเนี่ย เนี่ยลูกค้าดูนะ อู้ยดูดิ รีดมาก็สวยแล้วพี่ อือหือ เยอะเลยอ่ะ เยอะมากค่ะ เยอะมาก มีลูกค้าเปิดก่อนหน้านี้นะคะ ลูกค้าเปิดก่อนหน้านี้ ลูกค้าบอกว่าได้พันกว่าตัวค่ะพี่ ได้พันกว่าตัวค่ะ สุดสุด สุดสุดๆ นี่ดู หรือยังไงก็เจอ แหวกยังไงก็เจอดูสิ มั่นใจเลยค่ะ งานหัวหัวออกดีมากค่ะ เนี่ยพี่ดูด้านล่าง ดู หืม น่ารักนะ ดูดิ น่ารักมากเลยนะ อ่ะ รหัส วาย ซี ศูนย์ หนึ่ง ห้า พี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ดับเบิลยู รหัส วาย ซี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ดับเบิลยู วาย ซี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ดับเบิลยู พี่ วาย ซี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ดับเบิลยู ค่ะ brown white brown พี่ white brown white brown อยากจะให้รีบแจ้งได้เลย สั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ